โอ้ยเยี่ยวหนูไงอ๋อหนูไงโอ้โหอีกแต้มครับผมอีกแต้มครับ โอ้โห โอ้โห โตครับงามงามครับผม สวัสดีครับพบผมครับช่องทศกัณฐ์ channel ครับหากินแบบบ้านๆสไตล์ทศกัณฐ์ครับมื้อนี้ เป็นอีก อี พี หนึ่งที่เฮาสิมาหาใส่หนู อ่าใส่หนูใส่บ่วงหนูครับนี่บ่วงเนาะ บ่วงหนูครับลวดอ่า เขา กับท่านไหนเกี่ยวเฮาประเดิมก่อนเลยบางไห้กับท่านไหนเกี่ยวเขาบางไห้ก็เกี่ยวแล้วเดี๋ยวเฮาประเดิมต้นปีนะเขาเรียกว่าต้นปีฤดูกาลใส่หนูเนาะว่าสิได้บ่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันวิธีการใส่ครับว่าใส่จังไดให้บ่ทันได้เกี่ยวเขาหรือว่าให้มันเกี่ยวเขาแล้วไปไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ บ่วงเฮา เห็นทางกันวะนี่
ทาง
วิธีใส่ทางเนี่ยเป็นทางขามบางไห้มันก็ทันได้เกี่ยวบางไห้ก็เกี่ยวแล้วนี่จังไห้นี่บ่ทันเกี่ยวนี่
ส่วนมากช่วงนี้จะใส่แต่ทางข้าม
อ่า นี่ครับทางขาม ทางมันออกมานี่ครับ นี่ทางขาม นี่ครับ ถ้าให้ประทันเกี่ยวใส่ทางขามมันมาย่ำนี่
แม่น
หมายไว้ครับ เอาประเดิมต้นปี นี่ครับทางขามเห็นปะ พี่น้อง นี่ อาจจะภาษาต้นไม้เข้าใจบ่วงไปนี่บ่วงเข้า ไป ไปต่อครับ นี่ครับทาง เป็นทางขาม นี่นี่นี่ นี่ครับทางขามเข้าใส่ ปักขึ้นมาถึงนี้ ถึงอันเท่เลย นี่ครับปักไว้ สูงสูงอย่างน้อยมันแลนครับนี่ นี่ เห็นปะ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับหวย หวยหวยหวย นี่หวยมัน
มันถืกฝน
มันถือฝนเนี่ยครับนี่ นี่หวยมันเนาะ มันถือฝนครับไม่มันกัดหยาด้วยเนาะ
อืม ถืกฝนทางมันก็จะ
ทางเป็นจางๆ
ลางๆจักหน่อย
ใส่ไป ใส่ไปไก่หู้แล้วมันแลนหมวนปะ
แม่น หน้านี้ต้องใส่แบบนี้ เพราะว่ามันบ่คือตอนเกี่ยวข้าวแล้ว
อืม เที่ยวเขาแล้วมันจีแลนทางเก่า ทางเคยเที่ยวแต่ว่าอันนี้แลนมั่วครับมีเขาเนี่ย มีเขาเขาก็ใส่น้ำคู่กันแท้ไป ไหน ไปเฮาสิใส่กันไปครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ตอนมายามว่าสิได้บ่ สวัสดีครับสวัสดีตอนแรกครับเอ่อหลังจากที่เฮาใส่ไว้เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่า มีโตมีแตบบ่ ไปไปเบิ่งกันเลยครับ ถือว่า
บัว คืออยู่
บ่ บ่ดีด ไปต่อครับ ไม้มันขาวๆมันเห็นอยู่เด้
เออ
มันความจิตแตงทาง บ่ต่ำบ่ซูน
นี่หลังหนึ่งอยู่ฝั่ง
มันอยู่ข้างหลังเขาจะได้ย่างขึ้นไป เฮ้ย
หยาตีนะ
หยาติงหยาติงพี่น้องหยาติงหยาติง หยาติงพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยาติง
อืมอืม
นี่โตมีโตพี่น้องมีโต เออนี่นี่นี่หยาติงครับ อืม นี่มันดึงเอ็นไปด้วยนั่น
อืมอืมไปละ
อะ แม่งไหลแม่งไหล เฮ้ยเลย โอ้โอ้ตัวไง โอ้หนูไง โอ้หางหางดึงหางดึงหางดึงหางโอ้ เยี่ยวตัวไงโอ้หนูไงโอ้โห ปอด เจ๊ตัวไง หนูแม่พ่อม เจ๊ตัวไงตัวไง โอ้ เอาเอาเอาหมันหมันหมันโอ้
มันมันมันแล้ว
ย ปิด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 เลย โอ้ตัวไง ถอนไม้ได้เนาะ
อ่ะ ประมาณนี้
ไปต่อครับ นี่ตัวยังไง มาเป็นแมว เนี่ยอยู่ข้างล่างนะ ถูกปะ ไปต่อครับ ไม้เขา ใช่ใช่
ล่มวะ
ลักลุ่มโอ้นี่เด้ลัก ฮะขาดเฉย
อืมขาดเสยวะ
ขาดครับพี่น้องโอ้โหขาดได้ยังไง
อืม
แปลว่ามันไปแต่อันนี้เนาะไปแต่ลวดเนาะไปโหดมันไปเบิดโต
อืม
โอ้
อืม
เสียดายเถอะพี่น้อง แต่ไงอยู่ด้วยนี่
อืม
มูลหมดเนี่ย โอ้ ขาดครับหลังนี่ไป ไปต่อครับผม มีไหม
ใส่
เห็นบ่ใส่กลางกันแท้เลย กลางกันแท้หลังนี่จำได้อยู่ นี่ใช่ไหม
เอ้านี่นี่
เอ๋อเห็นหลักอยู่
โอ้มีตัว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 
โอ้มีโตพี่น้องมีโตโอ้โหมีโตมีโตมีอีกแต้มครับอีกแต้ม อีกแต้มครับอีกแต้มอีกแต้มครับพุ่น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 โอ้เสียงห้อง โอ้ โอ้ ดูเท้าดูเท้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ติดแอวเลยระวังระวัง โอ้ โอ้แอวเลย
นี่ ไงเลย
โอ้มีโต โตครับนี่โอ้ติดแอวใส่บ่วงง่ายพวดโอ้โหอีกแต้มครับผมอีกแต้มครับ โอ้โหโอ้โห อีกแต้มครับผม เอา มาถือครับ นี่ บ่มีเลย
บอกว่า
มีบ่มี บ่ดีดบ่ต่ำ ไปต่อครับผม
พันวะ
พันพัน
พัน
มีโต
มีตัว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 
มีโตนี่โอ้
ตัวมีตัว
เต้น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 วางกระเป๋าก่อนวางกระเป๋าก่อนโอ้โห ขอโยกขอโยกขอโยกโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่ มีโตครับนี่ โอ้รุ่น ที่ขีดนี่เนาะ โอ้โห ครับโอ้โห โดนแล้วครับผมอีกแต้มครับเนี่ย โอ้โห เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอหยัด ปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ถือวะ
โอ้เจ็บข้างว่ะ
โอ้ทำเหยียบข้างหนู อุ้ยถือบ่อยบ่ โอ้โหถือบ่ครับโอ้ถือแล้วถือแล้วโอ้ยอีกแต้มครับอีกแต้ม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเราน้ำมาจับน้ำมาจับ โอ้ นี่ครับโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ยมันเต้นมาเลยเลยระวังไม่ต้องจับมันไม่ต้องจับมัน อืออีโอ้ย โอ้โหเอายากครับ นี่ครับ
โอ้น้ำน้ำ น้ำ
เกี่ยวเกี่ยวน้ำไปจับ โอ้โหตัวโอ้โหตัวยังไงยังไงครับโอ้โหไงครับยังไงกับไง สวยงามครับสวยงามเอาเอา เอาขออนุญาตปิดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้ ถือว่า
บ่
นี่คือเสียงหนูเนี่ย เห็นปะ
เฮ้ย
นั่นไม้ทางหน้าแม่นปะ คือเสียงหนู
แม่ไม้ไม้ไม้ โอ้หูถึกหูถึกหูถึก
อุ้ยหนูคือคือแม่นเห็นว่าว่าแล้วคือเสียงหนูก็ยังว่าอยู่เอ้ยคือว่าเลย เอออีกแต้มครับผม โอ้ ติดตมน้อยๆอู้ ตมน้อยๆครับตม อู้ โอ้ สวยงามอยู่ดิ ไหนโอ้ยนี่คือว่า โอ้สวยงามสวยงาม โอ้โห สวยงามครับพี่น้องอือแม่งกะไหลพี่น้อง อือ นี่ครับ โอ้ ตัวยังสวยตัวยังสวย นี่อีกแต้มครับผม เอาเอาเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนพี่น้อง โอเคครับตอนแรกเขานี่ครับ หาแต้มครับผม นี่หาแต้มง่ายๆครับ หาแต้มครับ นี่ครับหาแต้ม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเหมือนเช้าครับว่าสิได้จักแต้ม สิมีให้เฮาจักแต้มบ่ ไปเจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า ตอนเช้าสิมีโตมีแต้มบ่ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับผม โอ้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผม ไปไปเบิ่งกันผมว่าสิมีโตมีแต้มบ่ตอนเช้าเฮา ไป บ่มีครับบ่มี ไปต่อครับผม มันมาลงแถวนี้
ตาย
โอ้พี่น้อง ตาย ค่าบ่วงครับค่าบ่วง โอ้ยพันหยา
ถ้าหญ้ามันแข็งเป็นจั่งซี้ล่ะ
โอ้ หญ้าแข็งพี่น้อง โอ้ตายเฉยวะ โอ้ ตายค่าบ่วงครับผม ถอดไหม มีแต้มครับมีแต้มตอนเช้าเฮามีแต้มแล้วไปต่อครับ เสียงนกตกใจเบิด
ลักลม
ลักลมครับลักลมลักลมครับมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น
อ๋อตาย
โอ้ตายอีกแล้ว โอ้ โอ้ตรงห้ามอยู่ด้วยนี่ เอ้ามันคือตายวะ
ตายแล้วหญ้ามันแข็ง
โอ้โหเกี่ยวความ โอ้ โอ้โหอย่างงามตายแล้ว โอ้ติดมือขึ้นติดช่วงเสาร์เนี่ยมือขึ้นเขาก็ยามเลย
ติดแต่ รอบดึก
เลิกเนาะ เอามีแต้มอีกแล้วครับผม ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับผมบรรยากาศตอนเช้า โอ้ยอาทิตย์กำลังจะขึ้น บ่ออกว่ะไปยังไง
ตั้ง
ไป หลังอะไรต่อ นี่ดิปอม อืมบ่มีว่ะคือบ่เที่ยวว่ะ
อืม ไม่กัดผักบุ้งไหมทางลงมา
อืม
นี่ทางลง ทางลงสิ ไปไหน
ลงไหมครับพี่น้องโอ้ย
โอ้ ยกัด
เจอกันเจอกันอย่างเจอกัน
อืม
มันคมแต่งทางไหม
เฮ้ย ลักลมลักลม
เฮ้ย
ลักลมลักลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักลมลักลมดึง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 ยุบยุบยุบนี่โตครับพี่น้องนี่โตครับผม
โอ้ยโอ้
นี่ นี่ใช่ล่ะ
โอ้
โอ้เต้นตรงไหน อ้าว บ่ตายวะตัวนี้เต้นวะ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้สู้สู้ อืมเกี่ยวเลย โอ้โห โตครับงามงามครับผม อ้าวแต้มอีกแล้วโอ้ ยุ่งกับหลายพี่น้องขนาดเศร้าแล้วก็ได้ สวยครับแล้วนี่ครับนี่อ่ะ ว่าครับโอ้ โอ้โห หมอกระลงจัดเลยขนาดสวยเลย หนูตบ
หนูหน่อยตบตูด
ตบ หนูหน่อยตบตูด
หลังสุดท้าย
อ่า หน่อยอีหลีเอาเหรออะไรนี่ลูกหนูพันหนูครับผม นี่ โอ้ย นี่ครับตบตูดตบตูด ไป โอเคครับ ผลงานตอนเช้าเฮ้า สี่แต้มครับผมสี่แต้มนี่ ก็ร่วมกับมือขึ้นครับมือขึ้นเด็ดเด็ดห้าร่วมแล้วเป็นเก้านี่ครับเป็นเก้า รอบหน้า อันนี้คือเขาตันเกียวเดี๋ยวรอบหน้า เกี่ยวเขาแล้วบางไงเกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งครับว่า มีโตหลายซ้ำใดมีแต่ว่ามีแน่นอนครับผมมันแน่นอน ถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งครับแจ้งเตือนเวลาผมคลิปคลิปหน้า เฮาสิไปลุยดงใดหนูดงใดฝากติดตามชมครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย